ยายมีเป็นคนเลี้ยงหอยส่วนยายมอยเป็นคนเลี้ยงหมี
เออไม่ใช่อะไรเหี้ย
ยายเค
กลัวไม่ใช่อะไรเหี้ย
สัตว์
เหี้ยโฟ
โฟดิวนี่แม่งโคตรเท่เลยว่ะไอ้สัตว์มึงว่าไงวะไอ้เหี้ย
โฟมึงอย่างง่อยอ่ะ
เหี้ยมึงอย่ามาว่าโฟกูดิ
ไอ้เหี้ยโฟมึงง่อยมากเหมือนมึงไม่ได้ใช้สมองคิดอะไอ้เหี้ยพูดจริง
ใช่ บ้าไอ้เหี้ยมึงบูลลี่โฟ
จริง ไอ้เหี้ยถึงแม่งคนจะใช้เยอะก็เหอะแต่โฟแม่งโคตรโง่เลยเหี้ย
คิดว่าดงพยัคฆ์ก็ต้องคิดใหม่เพราะมีแต่ไก่มาลงแข่งกูเห็นแต่ประเภทที่มันจะเลี่ยมใส่ร้อยคนมาเลียไข่ซะจนแฉะกูไม่แต่ความสามารถเอามาลงประชันทำลงกระดานเพื่อลบคำบางคนกูพลงพนันใช้เวลาจากวันพุธแม่งมาชนกับจันทร์ก่อนกูจะระเบิดเปิดจักระเป็นไรม์ให้มึงเปิดเสิร์ฟจากปาก ARUN from BSK มึงกลับไป search เถอะไอสัตว์ชื่อนี้ไม่มีคำว่าตลาดมีแต่เพลงตวาดให้มึงได้ยินกัน และกูจะไม่ยอมเสี่ยงให้กับชื่อเสียงที่แม่งไม่จีรังได้ยินยังส่งต่อกันแค่เพียงเพลงแรปให้กับคนรุ่นหลังเนี่ยแม่งได้มีฟังคนเริ่มชินชาเพลงแรปที่ก็ไม่ค่อยแรปปล่อยเกลื่อนในตลาดเป็นขยะวงการกูเรียกว่าอาจม ฟังดูยังไม่คมคาย คนประเภทพวกมึงแม่งทำวงการแม่งดูต่ำตมไงแม่งเริ่มจาก underground กูยังคงไม่ลืมไอ้สัตว์บางคนแม่งก็จะเปลี่ยนเราทำไมพวกมึงไม่หยัดไม่ยืนกันจากเด็กOldกับเด็กTrap ลุยเดี่ยวโซโล่หรือเด็กGvng ทุกวันนี้มันเปลี่ยนกันไปหมดมันสะเทือนระบบชงโง่สเต็ปแซ่กูเลยนับเป็นขยะที่มันกระสับล้างชุดกูกระสาตาแต่ที่มันกระสาตาวุธมึงกูกลับทางนู้นไม่กระดับตามยุคกูมันล่าเอาสนุกนี่ยังไม่ขุดลามซัดไอ้เหี้ยมนุษย์ไม่ก็อุจจาระกูได้ไม่เข้าใจทำไมมันหลุดจังวะกูไม่ได้มาคุยแต่กูได้ยังไม่หลุดเอาไปฟังกันให้สนุกไม่เข้มสุดยังวะไอ้เหี้ยเข้ามาทำสกิดว่าแต่สนิทกับกูยังกูอยู่ประเสริฐมนูกิจน้องกูอยู่ประดิษฐ์มนูธรรมมึงอาจจะเปิดประตูผิดยังเสือกจะปิดประตูดังและอย่าเสลอมาเจอกับกูอีกตอนกูประดิษฐ์อนูคำ Yeah, flow one in rap is now massive sound ไม่ต้องมาถามว่า skill อย่างกูมันต้องเริ่ม practice how you wanna be to making how this rap when I found is that พอชื่อเบอร์เซิร์มีแต่เก็บแชมป์ I'm fucking proud กูยืนยันจะบอกว่ามึงอ่อนหรือกระจอกให้มึงตอบกูมาก่อนที่ตัวมึงจะกลืนลามมาบอกว่าสมองที่จะอ่อนให้มึงอ่อนดูจะปอดที่ตัวมึงจะดึงแล้วมาลองซับมาก่อนถึงกระสอบใช้มึงอ่อนดูจะช็อตที่ตัวมึงน่ะยืมมาถ้าจะต่อไล่มาก่อนดึงระบอกแกมึงจอดดูไงก่อนที่ตัวมึงน่ะลืมยายเหี้ย